Up, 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 up. Up. Here we go.
なんと来なさいよ。なんと来なさいよ。なんと
エリコ、こんにちは。
こんにちは。
キスキス。 Ever kani, oh, kana kani,
うん。
ana kani.
な。
โคนันทำอะไรลูก ต่อรถไฟเหรอลูก ต่อรางรถไฟเหรอ สู้ๆนะ โอ้โอ้เก่งจังเลยไอ้สีเหลืองเนี่ยต่อสลับหรือเปล่าเนี่ย ดูสิ มันกลับด้านเนี่ยสีเหลืองอะได้ยินที่แม่พูดหรือเปล่าเนี่ยโคนันอื้อหือกองเบ้อเร่อเลย <laughs> โคนัน ยิ้มให้กล้องหน่อยลูก โคนันครับ โคนัน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินิจิคาสึดะครับ อายุสองขวบครับ ชอบเล่นรถไฟโทมัสครับ <laughs> บ๊ายบายแล้วลูก
バイバ
บ๊ายบาย kiss kiss ชุบอืม
イ。
โคนัน
で、白じゃない。